สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge ใส่ แอร์เกียร์ชาร์จเจอร์นะครับ แบบหนึ่งครับ นี่ครับ ครบรอบ1 ปีครับ เดือนพฤศจิกาครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเวลา ว่าครบรอบจริงบ่ แบบหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะเข้ากลุ่มนานิกให้เบิ่งครับ กลุ่มนานิก ครับนี่ ผมรู้ว่านานาเสียนกันบ่นะครับเพราะมันแดดครับ ผมเลยควรได้คุมไว้ นี่ก็ชาร์จเจอร์ ปีหนึ่งแล้วครับกับเหยื่อตัวนี้ครบรอบปีหนึ่งแล้ว นี่ครับ ครบรอบปีหนึ่งวันที่2ครับ2 พฤศจิกา ผมไปซื้อเอามือแรกเลยก็มาตกนี่ครับ เป็นแต้มเลยครับ ที่นี่ก็นอนกองเลยครับยาวๆเลยครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ครบรอบ1 ปีครับ ครับวันนี้ผมจะมาลองใส่เบิ่งครับผมลืมเอาอันนั้นมา ที่คาดหัวครับใส่หัว ก็จะได้มุมกล่องติดหน้าอกครับ ไม่รู้ว่าหนาๆจะมักบัวนะครับ จะมักบัวแนวนี้ ครับก้อนก็ใส่กาดครับ ครับเก็บใส่กล่องแบบโดนครับเนี่ย ลำลึกครับ1 ปีแล้ว ปิดเบรกครับก่อนใช้งาน แล้วผมมักเปิดเบรกไว้ ลมแห้งครับมื้อนี้ อุ้ยครับดันน้ำใส่ตัวกัดกัด น้ำใส่ตัวกัดกัดแล้ว โอ้ยบ่อยู่ครับ กล่อง กัดแล้วก็หมดลงเลยนะครับกาดบ่แตก นี่เลยครับตัวปลา โอ้ยบ่รอดแต่ผมปล่อยไปนี่ เต็มแรงครับนี่ <laughs> หัวที่บ่โดน วันหน้าผมว่าจะกลับบ้านครับ ไปเอา ที่ใส่ขาดหัวครับเพราะว่าใส่อกผมมันว่าผมบ่ได้อรรถรสครับ ครับเจอกันครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนประมาณ 6-7 กิโล6 กิโลครับ แต่จะกลับมาแถวนี้อีก ไม้นี้ ไม่เคยตีกบใหม่เลยครับ ตีตะกบยางส่วนมาก มันจะกินแอคชั่นเบาๆครับ ตัวนี้มองว่าจะขัดบ่ บ่โดน อุ้ยบูแหนมาเลย สมัครผมตีตะกบยางครับสมัคร ตีแบบย่ำโดนแห้งตัวนี้ถือว่ากัดเร็วครับ ปกติที่บริกัดเร็วกว่านี้ เรียบร้อยครับ แต้มที่2ครับปกตินี่บริกัดเร็วกว่านี้เลยครับ ครับ เกตหลวงครับตามทาง เรียบร้อยแอร์เกียร์ชาร์จเจอร์ จับมึงต่อครับ ถือว่ากัดเร็วแห้งครับปกตินี่อู้ย่ำครึ่งชั่วโมงครับไม้นี่ ปลามีแต่ตัวใหญ่มีครับตัวใหญ่เคยได้อยู่ แต่เขาน่าจะใส่เบ็ดเอาหน่อยมั้ง กัดอีกแล้วครับ นี่ก็โหดแต่ว่า อู้ยดันหนักใส่ครับอู้ยกัด ไต่บัวครับเมื่อกี้ กัดบ่โดนครับ แต่กัดกบยางผมว่าอาจจะบ่รอดได้เมื่อกี้ สงสัยมันครับแบบให้มันกัดซ้ำ กัดแน่ไหมนี่กัดแน่นอน โอ้บ่กัดโอ้ บ่กัดโอ้กัดอีหลี อุ้ย ว่าแต่บ่อยู่ โหดสัตว์เลยครับไก่ตัวใหญ่เลยเมื่อกี้นี่ โอ้โดนอีกแล้ว โอ้ยโหดโหด พัดเร็วไป กัดต่อกันเลยครับใหม่สองต่อยเติมใหม่เลย ร้อย ร้อยครับ เป็นแต้มเลย โหดจัดแต้มที่สามแบบนี้ สุดยอด ยำครับยำมาดนนะครับ เราจะยำไปโดนเตือกัดอีกแล้ว มาดูนะอู้ใส่สวยครับตัวนี้ ลายซ้ำก็ตรงปุกี้ครับ ตุบดอกนี่โดนแท้นี่ โอ้ย โดนจริงครับ โดนแงงเขา ผมเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล่องครับกัดระแวงแห้ง กัดข้างหน้าเลยเมื่อกี้ กัดบริวัตเลยครับกัดแล้วไปเลย นี่ นี่ตัวนี้แหละครับนี่ เรียบร้อยเลย ปลาตัวเล็กก็ไม้นี่ครับ ปกติมาไม่เคยได้เลยครับ แต้มที่4ครับสุดยอด เกียร์ชาร์จเจอร์ ไอ้คำเมื่อกี้ ลองย้ำเมื่อกี้ครับ แต่ก่อนผมมามันเป็น ผักบุ้งนะครับ ผักกระเฉดครับนิดนึง ก็มีช่องว่างตีครับ แต่ไม่เคยได้ปลาจักเทื่อ ผมบ่ได้มาโดนแฮงตอนนี้ พอคนมันสิทธิ์หลายนะครับ ปลาก็ขึ้นอยู่เริ่มบ่กัด ขยับไปเรื่อยๆครับ สวยครับไม้นี่ ผมว่าจะฟังครับตัวหนึ่งนะ คืนน้ำ คิดว่าจะกัดครับ ตัวบัวใหญ่กัดบริวัตเลยครับ ลืมข้าว ครับไล่มาตัวหนึ่งครับ ตุ่มแท้เนี่ย แบบกิลิกเลย อะไรครับ อุ้ย กัดแล้วกระโดดเลยครับ หมดเลยครับกัดแล้วกระโดดเลย ใส่สวยครับเมื่อกี้ กัดระแวงแห้งครับปลา ก็แบบนิ่มๆครับ พูดเดี๋ยว กัดแล้วก็ดูดลงเลยนะครับ เนี่ยตัวใหญ่ครับเพราะเราตัวก็ตัวเมื่อกี้นะครับกัด แต้มที่4ครับโอ้แต้มที่5ครับนี่ แอร์เกียร์ชาร์จเจอร์ เรียบร้อยครับ ลองมีดาโดนครับ นี่พวกบุ๋งนาจะอยู่พันได้พวกบุ๋งหมดแล้ว หมูว่าจะมีตัวใหญ่บ่นะเพราะว่าน้ำมันตื้น นี่ครับ ใหม่เดียวเลยครับ กัดจังๆเลย ครับแต้มที่6ครับผม ชาร์เจอร์ ครับรถอยู่พุ่น ครับขึ้นมีตัวใหญ่ครับ รถอยู่พุ่น โอ้ยหมายเดียวกัดเลยครับ เมื่อกี้ติดเถอะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวกัดเลย หลังจากผมได้ตัวเมื่อกี้ไป โอ้โห ใส่สวยครับเมื่อกี้ โอ้ยกัดเลยครับไม้เดียว เห็นแต่มันแรงมากครับกัด กระโจมเหยื่อลงครับ วัดบ่โดนอีก กัดหลายครับผมวัดบ่ค่อยโดน ตกใจเบิด บ่ตายครับ เนี่ย มีอาการหลายรอบครับแต่มันตัวนี้มันหน่อยตัวใหญ่มันบ่กัด แต้มที่7ครับ ชาร์เจอร์ครับตัวเดิม ตัวใหญ่เป็นโลครับอยู่นี่บ่กัด ตัวไหนกัดแทนครับ เรียบร้อยครับ ตีมันตีกันไปก็มาอยู่ครับ อุ้ยบ่โดน อุ้ยบ่โดนครับอุ้ยแล้วครับใส่ไงครับนี่ นี่นะครับย่ำไปเลยครับมันต้องกัดแน่นอน เมื่อกี้กัดละไม้หนึ่งครับบ่โดน โอ้ตัวใหญ่ครับบ่วัด ตายบ่นี่ เรียบร้อยครับ ยังบ่ใส่ที่เราต้องการครับ ต้องการใส่โลครับ แต้มที่ 8ครับผม ครับผมนานาผมก็ตีมาตั้งแต่ตะเว็นบ่ทันตกดินครับ ตอนนี้เริ่มครับเริ่มลงแล้ว ปลากัดแค่ตัวเดียวครับ ผมก็ย่ำมาซั่นจนเมื่อยคนก็ได้ ครับพระเอกของเราครับมื้อนี้ นี่ ครบรอบ1 ปีครับ ชาเจอครับ ผมอัดมื้อนี้วันที่6พฤศจิกาครับ ลงอีกที่ธันวาครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวจะรัดคิวให้เบิ่งบ่จักครับ เพอคลิปผมก็ดองไว้ครับ ถ้าพากันเบิ่งจบผมก็จะลงเร็วรัวๆอยู่ครับ ผมบ่ค่อยได้ลง ผมมีคลิปไปหลายคลิปอยู่ครับ ครับ ก็อยากให้ผมใส่ตัวใดก็ลองคอมเมนต์กันมาเบิ่งเด้อครับ ผมจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับแต่ละมื้อครับ มื้อหมานมื้อบ่หมานคือกันครับแล้วแต่มื้อ ผมก็จะกลับบ้านแล้วครับ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานด้วยเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ